สวัสดีค่ะ หนูบิ๊กนะ จากห้อง GAY four GUY นะคะ ก็วันนี้มาเชิญชวน user นะคะ มางาน meeting เนาะชื่องานว่า GAY four GUY Celebrity Fancy Night สองพันสิบห้า นะคะ ก็จัดที่แอป Arena รัชดาซอยสี่นะคะ user ก็ค่าเข้างานนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท เริ่มตั้งแต่ สามทุ่มถึงตีสองนะคะ user ค่ะ แล้วก็ในงานนะคะจะมีการประกวดแฟนซีนะคะ user ค่ะมาร่วมประกวดได้นะคะ ก็ มีเงินรางวัลมูลค่ากว่าหมื่นกว่าบาทนะ user ค่ะ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ พบปะสังสรรค์กับเหล่าบรรดาดีเจ ดีเจหนูบิ๊ก ดีเจต้น ดีเจหนุ่ม ดีเจวิวี ดีเจเบน แล้วก็ดีเจอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ก็มาดมกันเยอะๆได้นะคะ แล้วก็มัน นานๆครั้งค่ะ คือหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่ว่าเราจะได้มารวมตัวกันแบบนี้แล้วเฮ้ยเราจะได้รู้สึก ดีเจคนนี้เป็นยังไง ได้เจอตัวจริงแล้ว ดีเจหนูบิ๊กเป็นยังไง ดีเจต้นอะไรอย่างแบบ บอกเลยนะ มันคุ้มนะคะ กับการที่ว่า หนึ่งปีครั้งที่เราได้จัดกันนะคะ ใช่ มันมันบอกไม่ถูกนะ แต่ว่า อยากให้ถึงเร็วๆตอนเนี้ย จริงๆ อยากให้ถึงเร็วๆมาก แต่ได้อยากเตรียมข้าวเตรียมของไว้เสร็จหมดแล้ว ใช่ ก็ยังไงนะคะ ก็เจอกับหนูบิ๊กได้นะ ก็มีอะไรก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามที่ทีมงาน โอ พี Owner ทุกท่านนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันวันงานนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย